อ่าอันนี้นะคะจะเป็นหลืบเครื่องบินค่ะแบบว่าขี่ได้แล้วน่าจะฉีดน้ำได้ด้วย เดี๋ยวเราจะเอาไปสูบกันแล้วดูสิว่าเล่นยังไงนะคะ อันนี้ซื้อจากในเว็บค่ะ จากที่ที่ไหนคะป้าป๊า
ไม่รู้ค่ะจำไม่ได้
จำไม่ได้นะคะในเว็บสักที่หนึ่งอะค่ะ ของ Intech ยี่ห้อนี้ก็ไว้ใจได้ว่ามันจะแข็งแรงทนทาน อ่านี่ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาไปสูบว้ายอะไรเอ่ย
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับแคมุน
ตอนนี้อยู่ที่ Balcony Seaside ศรีราชาค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เป็นเครื่องบินนะคะ
เย้เจ๋งมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
มันมีปืนฉีดน้ำไหมคะเด็กจิ๋วเนี่ย
เนี่ยมันฉีดไม่ได้ค่ะ
ฉีดไม่ได้เหรอคะเดี๋ยวนะ ท่อมันสูบจากไหนคะ
ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นคนหมุนให้ปกติมันจะหมุนสูบจากข้างล่าง
มันต้องทำไงคะ
ต่อไปป้าหนูค่ะ
มันจะสูบยังไงอะคะเด็กจิ๋ว
ตาตากดหัวหนูรู้แล้วรู้แล้ว
ขอขอโทษ
ค่ะ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเนี่ยค่ะมันสูบจากข้างล่าง
แม่ทำไมมันยิงไม่ออกคะลูก
นี่ค่ะ
อ่ะทดสอบปืนสิครับทดสอบปืนสิครับ
ไหนแล้วบอก
โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ อะไร
พี่กันผู้จ่ายอย่าทับเขาดิ รับน้ำหนักไม่ได้สองคนอ่ะขอนั่งตรงนี้น้ำหนักไม่ได้
ได้แค่สองคนปาร์ตี้ไม่ได้เสียใจนะครับปาร์ตี้ไปขี่เต่าเลยปาร์ตี้ เอาปาร์ตี้เอาปืนไปยิงแล้วปืนฉีดน้ำด้วยเอามายิงกันไหม
แต่ผู้ฉีดลูกโป่งแล้วบอก
อ่าแบ่งฝ่ายแบ่งฝ่าย เด็กเจปูจ๋าสู้กับปาร์ตี้นะครับอ่าลุยเลย <laughs> เฮ้ยไกลมากอะจิ๋ว เฮ้ยจิ๋วของหนูไกลมากลูก <laughs> ได้ เด็กจิ๋ว อ้าวยิงเลยปาร์ตี้ยิงเลย <laughs> ไม่ได้จิ๋วก็มีมันหงายท้องอยู่มันสูบน้ำไม่ได้ <laughs> หนูต้องคว้างก่อนลูก
ไปไปขึ้นกันด้วย โอ้ยยิงไม่ได้แล้ว
แต่ยิงให้โดนกล้องนะจิ๋ว โอ้ย
เออ
เดี๋ยวสู้กับปาร์ตี้แล้วสู้กับปาร์ตี้แล้ว
ดูกับเต่า
โอ้ยพลาดอีกแล้ว
เต่านะยิงเลย โน่แข่งไปตรงกลางตัวช่วยเรา กับเครื่องบินเนี่ยแต่เราต้องแบบว่าแบบแบบเนี้ยเข้าใจไหมที่จันนะผู้จ๋าเขาขอสาธิตก่อนแบบเนี้ยว้าว
นี่โดนปาร์ตี้ยิงแล้วนะ
ต้องโอ้ยปาร์ตี้หยุด
แล้วปูจ๋าช่วยเด็กจิ๋วหน่อยเลยเร็ว ได้ได้เอาเครื่องบินจมน้ำไว้เออเออ ปาร์ตี้ยิงสิปาร์ตี้ โอ้ยของปาร์ตี้ก็แรงอ่ะ
เต่ายักษ์มาบุกแล้วนะ
เอ้ย ขึ้นทีละคนสิขึ้นทีละคนดีกว่า แล้วเร็วปาร์ตี้ยิงแล้วเร็วเร็ว อ่ะปาร์ตี้อยู่ทีมเดียวกับนิตาไหมเหรอใช่ไหม
ลูกช่วยเข็นหน่อย
ได้ได้
เข็นไปตรง ตรงนั้นตรงนั้นตรงที่กูจะแม่เขาไม่เกี่ยวหลังหันนะคะ จับหลังหันให้หน่อย
ได้ฟื้
ไปตรงนั้นไปตรงนั้น
อ่ะปาร์ตี้อยู่ไหนอ่ะยิงปาร์ตี้เลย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 
ทีมเดียวกันเราเป็นทีมเดียวกันเขาแสบตา เอาพิมเราเป็นทีมเดียวกัน
ไอ้ปูจ๋ายิงปาร์ตี้กลับหลังหันเดี๋ยวเด็กจิ๋วกลับหลังหัน
เฮ้เฮ้
กลับหลังหันด้วย
อยากทำนี่นั่นเหรอ อยากทำแบบนี้งั้นเหรอ ต้องโดน
ลุยเลยเด็กจิ๋วลุยเลยเร็วเร็วเร็วปาร์ตี้กำลังถอยแล้วเร็วเร็วเร็ว
ช่วยดึงหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แต่รักเป็นเพียงนี่
เต่ายักษ์มาเร็วเต่ายักษ์
ไม่ใช่ เรากับปูจ๋าเป็นกลุ่ม
ปาร์ตี้เร็วเร็วไม่ใช่ยิงโน้ตสิยิงหนูทำไม เร็วโดนยิงแล้วเร็วยิงตอบโต้เร็วยิงตอบโต้ไปเร็วเร็วเร็วเด็กจิ๋วเร็วโดนยิงไงแล้ว ขึ้นเครื่องบินสิเด็กจิ๋วขึ้นเครื่องบินก่อน เด็กจิ๋วขึ้นเครื่องบินก่อนเด็กจิ๋ว เด็กจิ๋ว อ่ะขึ้นเครื่องบินก่อนเร็วเร็ว
ช่วยด้วย เขาขึ้นมา เขาขึ้นหลังดีกว่า เขาขึ้นหน้าเขาขึ้นหน้าเขาขึ้นหลังเขาขึ้นหลังจี๊ด
เร็วเร็วปาร์ตี้มาแล้วยิงเลยนั่งดีๆก่อนสิจิ๋วนั่งดีๆก่อน นั่งดีก่อน เร็ว ดำน้ำดีไปแล้วเร็วขี่สิขี่เลยจิ๋ว ขี่สิไม่ไม่ขี่แล้ว
เราเป็นทีมเดียว
เออไป
ฮะทีมเดียวกับทีม
ได้เต่าน้อยมาเต่ายักษ์มา
โทษทีเต่ายักษ์
อ่ะคนหนึ่งขี่เครื่องบินอีกคนไปสองคนไปขี่เต่าเร็วๆไปใครขี่เต่า
รดน้ำต้นไม้